โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสามตรงฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมนัดที่สองนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลโซเซียดาดจากสเปนนัดแรกเสมอมา หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านโซเซียดาดโอกาสยังเปิดกว้างนะครับแมนยูไนเต็ดของรูเบนอโมริมเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเสมออาร์เซนอลมา หนึ่งหนึ่ง ตัวเจ็บก็เป็นตัวเดิมๆนะครับเจ็บเยอะอยู่แล้วครับก็ สิบเอ็ด คนแรกที่คาดว่าจะลงก็น่าจะไม่ต่างกับเกมกับอาร์เซนอลนะครับเพราะตัวเลือกมันมีแค่นี้ครับประตูโอนาน่าเกมรับก็ลินเดเลิฟเดลิกโยโรพวกนี้ครับตัววิงแบ็กก็น่าจะเป็นมัสซาอุยกับดาโลตรงกลางเนี่ยคาเซมิโร่ช่วงหลังเล่นดีน่าจะเล่นกับอีริกเซนหรือไม่ก็มีเจ้าหนูโคเยอร์กลับมาเป็นตัวสอดแทรกนะครับในแง่ของการ rotation แนวรุกบรูโน่กานาโชโจชัวเซิร์กซีครับรัสมุสฮอยลุนช่วงนี้น่าจะยังต้องรอโอกาสที่ไปนั่งสำรองฟอร์มหลุดนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่โซเซดัดเกมลีกล่าสุดไปแพ้คาบ้านกับเซบีย่ามา ศูนย์หนึ่ง อิมาโน อีกัวซิลก็พักผู้เล่นบางรายในเกมลีกเลยนะครับประตูก็เรมิโลเหมือนเดิมเกมรับก็นายเยบอาเกิดนะครับตรงกลางลูก้าซูซิตกับบราอิสเมนเดสแนวรุกเนี่ยพักสามตัวในเกมลีกเลยนะครับคูโบอันเดอร์เบเรเนเซียแล้วก็มิเกลโอยาซาบาวไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมลีกน่าจะ comeback กลับมาหมดโดยมีเชรันโดเบเกอร์ก็เป็นตัวสอดแทรกนะครับแน่นอนก่อนเกมเขามองแมนยูไนเต็ด <coughs> เป็นต่อนะครับเอาง่ายๆโดยเงื่อนไขเนี่ย คู่นี้พอเสมอมานัดแรกโอกาสเปิดกว้างครับใครชนะเข้ารอบต่อไปแมนยูเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็จริงแต่ดูแล้วก็ไม่ถึงกับได้เปรียบโซเซดัดมากนักนะครับและดูแล้วโซเซดัดของอีกัวซิลเนี่ยก็ค่อนข้างเน้นด้วยครับพักผู้เล่นที่เป็นตัวจริงในเกมลีกมาในเกมแพ้เซบีย่าครับดังนั้นเกมแบบนี้ยืดเยื้อใกล้เคียงครับแมนยูเล่นในบ้านอาจจะได้เปรียบเรื่องสภาพแวดล้อมแต่ว่าโซเซดัดก็พร้อมจะสวนกลับเล่นงานนะครับเกมแบบนี้มีโอกาสต่อเวลาครับที่จะมองว่าซื้อสองมุมวัดใจเรอัลโซเซดัดนะครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยใน เก้าสิบ นาทีครับให้เชียร์เรอัลโซเซียดัดเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย